สร้างแบบจำลองแก้วเยติในการรักษาสภาพน้ำแข็งมวล ห้าสิบ กรัม เริ่มแรกนะคะ เราจะนำแก้วพลาสติกใบแรกนะคะ มาห่อด้วยฟอยล์บริเวณด้านนอกค่ะ จากนั้นก็ติดเทปนะคะ ให้แน่น แล้วก็นำแก้วใบที่สองนะคะ มาใส่ทิชชู่นะคะ อุดด้านในค่ะ เพื่อไม่ให้มีช่องว่างระหว่างแก้วนะคะ แล้วก็นำแก้วใบที่หนึ่งกับใบที่สองมาซ้อนทับกันค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการชั่งน้ำหนักของน้ำแข็ง ห้าสิบ กรัมนะคะ โดยการใช้คานในการชั่งค่ะ โดยอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะมีของน้ำหนัก ห้าสิบ กรัมอย่างคงที่ค่ะ แล้วก็เราจะเอาน้ำแข็งนะคะใส่ในซิปล็อกแล้วก็กระนะคะ แล้วก็เอาไปชั่งเพื่อให้ได้น้ำหนัก ห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปใส่ในแก้ว แล้วก็ทำฝาขึ้นมาเพื่อปิดปากแก้วค่ะ โดยการทำจากโฟมนะคะ ตัดโฟมให้เป็นวงกลม แล้วก็ห่อด้วยฟอยล์ พันด้วยเทปให้สนิทค่ะ แล้วก็ปิดฝาแก้วเยติจำลองของเราค่ะ จากนั้นก็จับเวลา สาม ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มาดูผลกัน
ซึ่งผลที่ได้นะคะก็คือน้ำแข็งละลายเกือบหมดค่ะ